สวัสดีครับ ผมเวลมา เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้อาจจะมาแปลกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาพูดถึง Dead by Daylight ครับ แต่ผมจะมาแนะนำเกม Asymmetrical Horror เกมใหม่ครับ หรือก็คือเกมแนว สี่ วี หนึ่ง เหมือน Dead by นั่นแหละครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยน่าสนใจทีเดียว เกมนั้นมีชื่อว่า Carnival Hunt ครับ Carnival Hunt นะครับ เป็นเกมจากทีมพัฒนาทีมเล็กๆ ที่มีชื่อทีมว่า Beer Night Studio ซึ่งจัดจำหน่ายโดยค่ายที่มีชื่อว่า Kaitivo ครับ Beer Night เนี่ยเป็นทีมเล็กๆของมองโกเลียครับ มีสมาชิกประมาณ สิบ คน ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว สี่ วี หนึ่ง Asymmetrical Horror ครับ โดยผู้เล่น Killer เนี่ยในเกมนี้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า Carnival Monster ครับ ส่วนผู้เล่น Sur ในเกมนี้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า Bunny ครับ หรือว่าพวกกระต่ายนั่นแหละ ที่ต้องช่วยกันไขลานเพื่อมีชีวิตอยู่และหาทางออกไปจากที่นี่ครับ ทั้ง Carnival Monster และ Bunny นะครับจะเป็นมุมมอง เอฟ พี เอส ทั้งสองฝ่ายเลย ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดให้เหล่าสตรีมเมอร์บางส่วนเนี่ยได้เข้าไป test กันเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ไปเล่นนะครับ แต่ว่าผมได้ไปดู gameplay มาแล้วล่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดี ผมก็เลยอยากจะลองเอามาแนะนำให้พวกคุณดูกันนะครับ ในด้านของ gameplay เนี่ยมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ผมจะพยายามอธิบายให้รวบรัดที่สุดนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะพอสมควรเลย ผมจะเริ่มจากฝั่ง Survivor ก่อนนะครับ ผมจะขอเรียก Survivor Bunny นะครับเพื่อความเข้าใจนะครับผม เมื่อเริ่มเกมเนี่ยเหล่า Bunny จะ spawn มาที่ชั้นล่างสุดของ Carnival ครับ ซึ่ง dev เนี่ยเขาเคลมเลยนะครับว่า map Carnival เนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบทุกครั้งที่เล่นเพื่อไม่ให้มันซ้ำซากหรือว่าจำง่ายครับ ภารกิจของ Bunny ก็คือขึ้นไปยังชั้นบนสุดของ Carnival ครับ แล้วก็หลบหนีออกไปให้ได้ ความพิเศษของเกมนี้นะครับก็คือที่ผมอยากให้ทุกคนจำเอาไว้เลยก็คือ Bunny และ Carnival Monster เนี่ยทั้งสองฝ่ายจะเป็นตุ๊กตาไขลานครับ คุณจำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับ ทั้งสองฝ่ายเป็นตุ๊กตาไขลานครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีครับว่ามันหมายความว่ายังไงสำหรับฝั่ง Bunny นะครับ เมื่อเริ่มเกมมาแล้วเนี่ยคุณจะมีกุญแจสำหรับไขลานเนี่ยติดตัวมาเลยครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าติดตัวมาให้ทุกคนไหมหรือว่าแค่บางคน เมื่อเริ่มเกมมาแล้วเนี่ยให้คุณสังเกตตรงหลอดสีแดงทางซ้ายครับ หลอดสีแดงเนี่ยคือชาร์จไขลานครับ มันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆตามการกระทำต่างๆของคุณครับ แล้วถ้าชาร์จหมดเนี่ยคุณจะขยับตัวไม่ได้ครับ ต้องให้เพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยมาไขลานให้เป็นช่วงๆ เพื่อบริหารไม่ให้ชาร์จหมดครับ ก็คือเกมนี้นะครับต้องเล่นแบบช่วยๆกัน ต้องสามัคคีกัน แล้วก็ Sur เนี่ยเขาสามารถไขลานตัวเองได้นะครับ แต่ว่าต้องไปทำที่ตู้ craft แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อมาเนี่ยเรามาดูที่รูปเฟืองด้านบน สาม อันนี้ครับ เฟืองด้านบน สาม อันเนี่ยคือพลังชีวิตครับ คล้ายๆ Phase ใน Dead by นั่นแหละครับ ก็คือถ้ามันเหลืออันเดียวเมื่อไหร่แล้วคุณถูก killer จับได้เนี่ยคุณจะถูกฆ่าทันทีครับ ซึ่งการเสียพลังชีวิตในเกมนี้เนี่ยจะเสียได้แค่ สอง กรณีครับ หนึ่ง ตกจากที่สูง แล้วก็ สอง คือถูก killer ทำร้ายครับสำหรับ Carnival Hunt นะครับ เกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมวิ่งไล่จับ แล้วก็ไม่ใช่เกม Hide and Seek ซะทีเดียวนะครับ Bunny เนี่ยมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาไว้ช่วยสู้ killer ด้วย ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถฟาร์มได้จากศพตุ๊กตากระต่ายที่นอนอยู่ตามพื้นครับ คือใน map อ่ะมันจะมีศพตุ๊กตาไขลานกระต่ายที่หน้าตาเหมือนเราเลยครับ นอนอยู่ตามที่ต่างๆ เราสามารถเข้าไป loot ของตามศพเหล่านั้นได้ ไอเทมที่เราจะได้จากการ loot เนี่ยก็จะมีกุญแจไขลาน ยารักษา พลุไฟช่วย stun killer ขวดน้ำมันที่ทำให้คุณวิ่งเร็วขึ้นชั่วขณะ จักรยานขาเดียวที่ช่วยให้คุณวิ่งหนี killer ได้เร็วขึ้น ระเบิดควันที่ช่วยคุณอำพรางจาก killer หรือกับดักของ killer เรดาร์ที่ช่วยหาของต่างๆ กับดักแสดงออร่าเมื่อ killer เดินผ่าน ลูกแก้วที่ทำให้ killer ติด stun เมื่อมันเดินเหยียบ บอลลูนที่ช่วยให้คุณเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ หรือลงจากที่สูงโดยไม่เสียพลังชีวิต แท่นกระโดดที่ช่วยให้คุณขึ้นที่สูงได้ หลุมกระต่ายที่ warp sur ไปโผล่อีกที่หนึ่ง ซึ่งไอเทมพวกนี้นะครับจะหาได้ตาม map แล้วก็ตามศพกระต่ายต่างๆ แล้วก็จะมีไอเทมบางอย่างนะครับที่เราสามารถ craft จากตู้ craft ก็ได้ทำไมตู้ craft หน้าตาน่ากลัวจังวะ หรือคุณจะไขลานตัวเองจากตู้ craft ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาผมจะขอแวะที่ศพกระต่ายนิดนึงนะครับผม ในเกมนี้เนี่ยศพกระต่ายเนี่ยไม่ได้ทำได้แค่ loot ของอย่างเดียวนะครับ ในเกมนี้เนี่ยฝั่ง Bunny อ่ะเราสามารถไปแกล้งตายได้ครับ คือเราสามารถเดินไปใกล้ๆกับศพกระต่าย แล้วก็กดปุ่มแกล้งตายได้ ซึ่งถ้า killer เขาจับผิดตัวเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่ถ้าเขาจับเราได้เนี่ยเราจะกรี๊ดออกมาครับ
It is a player, they will scream, and the player on the top left will be shown with its gears.
ต่อมาเราจะมาพูดถึง Objective ของเหล่า Bunny กันบ้างนะครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าภารกิจของเหล่า Bunny เนี่ยก็คือการขึ้นไปยังชั้นสูงสุดของ Carnival ครับ ซึ่งมันสามารถทำได้หลายทางและก็หลายวิธีมากๆครับ เช่น เปิดประตูจากชั้นหนึ่งไปยังอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งประตูเนี่ยจำเป็นต้องใช้กุญแจ สอง อันในการเปิดครับ เราก็สามารถหาฟาร์มได้ใน map นี้แหละ ซึ่งประตูเหล่านี้เนี่ยเมื่อมันเปิดแล้วนะครับ Carnival Monster หรือว่า Killer เนี่ยสามารถปิดได้นะครับ แต่มันจะไม่ใช่การปิดถาวรนะครับ มันแค่จะปิดลงมาเฉยๆ ส่วนเหล่า Bunny เนี่ยก็ต้องไปหมุนเพื่อเปิดใหม่ ไม่ต้องหากุญแจใหม่ครับ มันแค่จะเสียเวลานิดๆหน่อยๆ มีมินิเกมตีค้อนครับที่จะช่วยให้คุณเนี่ยขึ้นไปยังชั้นถัดไปได้ ปืนใหญ่แต่ต้องใช้ สอง คนครับ คนหนึงเนี่ยจะเป็นลูกกระสุนที่ถูกยิงขึ้นไป กับอีกคนหนึงเป็นคนยิงให้ครับ ชิงช้าสวรรค์สับคันโยกที่อยู่ไกลออกไปแล้วต้องรีบวิ่งมานะครับผม รถไฟเหาะ รถไฟเหาะเนี่ยขึ้นได้ สอง คนครับ แต่ต้องมี หนึ่ง คนคอยไขลานรถไฟให้ คนที่อยู่บนชั้นสูงสุดแล้วเนี่ยจะต้องตามหาเชือกครับหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยให้เพื่อนจากด้านล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนได้ และที่สำคัญนะครับ ทุกการกระทำของคุณเนี่ยจะแจ้งเตือนไปที่ killer ครับ อันนี้มันไม่ได้แจ้งเตือนแค่ตอนที่คุณทำสำเร็จแล้วนะครับ มันจะแจ้งเตือนทันทีตั้งแต่ตอนที่คุณไปจับ objective เหล่านั้นแล้ว เช่น การไขลานรถไฟเหาะครับ แค่คุณกดเริ่มไขลานเนี่ยมันก็แจ้งเตือนไปที่ killer แล้ว สาเหตุที่มันต้องแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ย map มันใหญ่มากๆครับ แล้วถ้ามันไม่แจ้งเลยเนี่ย Carnival Monster หรือว่า Killer เนี่ยน่าจะหาใครไม่เจอเลยครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยเมื่อมี Bunny อย่างน้อย สอง คนนะครับหลบหนีออกจากเกมได้แล้วเนี่ยแล้วเหลือผู้รอดชีวิตแค่ สอง คนในเกมเนี่ยจะมีหลุมเกิดครับเหมือนใน Dead by เลย ซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นหมวกครับตามหามันแล้วก็ลงซะนะครับ เอาละต่อไปผมจะมาพูดถึงฝั่ง Carnival Monster กันบ้างนะครับสำหรับฝั่ง Carnival Monster หรือว่า Killer เนี่ย Objective ก็ไม่ได้ซับซ้อนครับ นั่นก็คือการตามหาเหล่า Bunny ขัดขวาง Objective ของพวกเขา แล้วก็ฆ่าพวกเขาให้ได้ครับ หลังจาก Carnival Monster ทำการจับเหล่า Bunny ได้แล้วนะครับ คุณจะมีตัวเลือกให้ทำสามอย่างครับหนึ่งก็คือสามารถจับเขย่าได้ครับ การจับเขย่าเนี่ยจะทำให้ไอเทมต่างๆในตัวของ Bunny เนี่ยตกลงพื้นครับ แล้วก็พวก Bunny เนี่ยจะต้องเสียเวลาในการตามหาไอเทมเหล่านั้นใหม่ สอง คือการโยน Bunny ครับ การโยน Bunny เนี่ยจะเป็นการโยนทำ damage นะครับผม ซึ่ง Bunny จะเสียพลังชีวิตหนึ่งขั้นทันที แล้วการโยนเนี่ยสามารถโยนใส่ Bunny คนอื่นได้ด้วยนะครับ จะทำให้เสีย damage พร้อมกัน สอง คนเลย แล้วก็ สาม ครับ สามารถจับ Bunny ไปขังในกรงได้ครับ ซึ่งการไปขังในกรงเนี่ยก็จะเสียไป หนึ่ง พลังชีวิตเช่นกันครับ แล้วก็ Bunny ที่ถูกขังในกรงเนี่ยจะต้องกด skill check เพื่อหนีออกมาครับ หรือให้เพื่อนมาช่วยก็ได้ หลังจากเรา Bunny ถูกช่วยหรือว่าถูกทำ damage แล้วเนี่ยเขาจะติดสถานะ panic ครับ สถานะ panic เนี่ยจะทำให้ Bunny วิ่งเร็วขึ้นชั่วขณะครับ แล้วก็หากเขาถูก killer จับอีกครั้งในขณะที่สถานะ panic ยังทำงานอยู่เนี่ยเขาจะสามารถดิ้นหลุดได้ทันทีครับ เหมือนแทงหลังครับ เป็นระบบเอาไว้กันซ้ำประมาณนี้ครับ แล้วก็ Carnival Monster เนี่ยยังมี ability อีกมากมายนะครับ เช่น การปาหมวกไปดักหน้าแล้วก็จับ sur จากระยะไกลครับ การเปิดการ์ด ซึ่งการเปิดการ์ดเนี่ยจะส่งผลต่อ sur ครับ เช่นสล็อตช่องเก็บของของ sur เนี่ยหายไป หนึ่ง ช่องอะไรเป็นต้นครับ แล้วก็มี ability อีกมากมายครับ เช่น การวางกับดักเป็นศพตุ๊กตากระต่าย แล้วก็เมื่อ sur เดินผ่านเนี่ยตุ๊กตากระต่ายจะขึ้นมาจับครับ แล้วก็สามารถ teleport ไปที่ objective ต่างๆ ได้ สามารถ stealth ได้ ก็คือ killer หนึ่งคนนะครับ มี ability หลายอย่างมากๆ ซึ่งในเกมในตอน test ตอนนี้นะครับ มี killer ให้เล่นแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะคิดว่า Carnival Monster หรือว่า Killer เนี่ย พลังเยอะจัง น่าจะเล่นสนุกแล้วก็เล่นง่ายดี แต่คุณยังจำที่ผมพูดไปตอนต้นได้ไหมครับว่าทั้ง Bunny และ Carnival Monster ในเกมนี้เนี่ยเป็นตุ๊กตาไขลานครับ ใช่ครับ Carnival Monster ก็มีชาร์จเหมือนกันครับ ซึ่งชาร์จเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป รวมถึงการกระทำต่างๆ การโจมตีด้วย skill ต่างๆ หากชาร์จหมดเนี่ย Carnival Monster จะติด stun ชั่วขณะครับผม แล้วก็จะไม่สามารถเดินได้ แล้วชาร์จเนี่ยจะค่อยๆ recharge เอง ดังนั้นเนี่ย Killer หรือว่า Carnival Monster เนี่ยก็ต้องคอยไปไขลานตัวเองเหมือนกันครับ เพื่อไม่ให้ชาร์จหมด เป็นไงล่ะครับ เล่นยากขึ้นไหมล่ะ ในเบื้องต้นเนี่ยหลังเล่นเกมจบนะครับเราจะได้ point นะครับ point เนี่ยสามารถเอาไปอัปเกรดตัวละครได้เอาไปปลดล็อก cosmetic ต่างๆ ซึ่งการอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้นนะครับทั้ง sur และ killer เลย วิเคราะห์เกมเบื้องต้นนะครับ ข้อ หนึ่ง เนื่องจาก sur ต้องคอยไขลานให้กันและกันนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยจะออกแบบมาเพื่อเล่นเป็นทีมมากๆเลย ผมเลยคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่มาเป็นตี้มากกว่าโซโล่ครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเกมนี้สามารถเปิดไมค์พูดคุยกันในเกมได้นะครับ และนั่นอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ไม่กล้าสื่อสารกับคนแปลกหน้านะครับผม สอง เกมนี้มีอะไรให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ไอ้ความเยอะเนี่ยนะครับที่มันอาจจะเป็นกำแพงที่ต้องเรียนรู้พอสมควรเลย ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน สาม ครับ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับ ผมไปดูเขาสตรีมเมอร์เขาเล่นมา ซึ่งผมไม่สามารถพูดถึง balance ได้เพราะผมไม่ได้เล่นมัน แต่เท่าที่ดูเนี่ยผมคิดว่าทั้ง sur และ killer เนี่ยมี objective ให้ทำเยอะครับ และผมคิดว่าในหนึ่งเกมเนี่ยน่าจะใช้เวลาเล่นนานพอสมควรเลย สิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับเกม Carnival Hunt ครับ หนึ่ง ครับ ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมของค่ายเล็กๆครับ ค่ายเล็กๆที่มีทีมงานประมาณ สิบ กว่าคนนะครับ ซึ่งถือว่าเล็กมากเลยนะครับ หากเทียบกับ บี เอช วี อาร์ ตอนปี สองพันสิบหก อ่ะ แล้วก็ดูเหมือนเกมเนี่ยจะโปรโมทค่อนข้างน้อยนะครับ ทำให้ผมไม่รู้ว่าในตอนนี้เนี่ยมีคนติดตามเกมนี้อยู่กี่คนกันแน่ สอง ในเบื้องต้นนะครับผมไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยเมื่อมันเปิดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหน เพราะว่าผมไม่รู้ว่านอกจากระบบ point ที่เอาไว้อัปเกรดตัวละคร แล้วก็เครื่องแต่งกายเนี่ยมันจะมี killer ใหม่ ด่านใหม่ หรืออะไรที่มันอัปเดตในอนาคตอีกไหม ก็คือคอนเทนต์ระยะยาวครับผมไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหน เพราะว่าทีมงานเขาเล็กมากๆ แล้วก็สามครับ ข้อเสียข้อสุดท้ายที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลเลยก็คือ เกมมันค่อนข้างตึงครับ คือมันตึงทั้งของ sur และของ killer เลยครับ บรรยากาศมันกดดันแล้วก็น่ากลัว ซึ่งผมมองว่าอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าดึงดูดสำหรับผู้เล่น casual เท่าไหร่ แล้วก็ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะคัดผู้เล่นพอสมควรเลย ไม่ว่ามันจะเปิดฟรีหรือว่าขายก็ตาม เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำเกม Carnival Hunt สำหรับทุกคนที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับ บอกผมหน่อยนะครับว่าคุณสนใจจะเล่นเกมนี้หรือเปล่า แล้วเกมนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงสำหรับคุณ ขอบคุณครับ หากชอบก็ฝากไลค์ Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ